ท่านเรวัชลั่นกลางรายการ เชื่อลุงพล บูชายัญเด็กหญิงบริสุทธิ์ ท่านเรวัชตอบในรายการโหนกระแส เชื่อลุงพลเป็นสายมู บูชายัญเด็กหญิงบริสุทธิ์ ทนายแก้วเห็นด้วยกับประเด็นนี้ ในรายการโหนกระแสในวันนี้ในประเด็นไม่รอด ลุงพลคุก ยี่สิบ ปี หลังศาลพิพากษาน้องชมพู่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อนที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนานโดยในช่วงท้ายของรายการ หนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงท่านเรวัชและทนายแก้ว ถึงแรงจูงใจของลุงพล และเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้น โดยท่านเรวัชบอกว่า ผมมองว่าลุงพลอาจจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ไปดูสายมู จึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปบูชายัญ เปรียบเสมือนศาลหลักเมือง คือเขาต้องเอาร่างไปฝังไว้ในเสาก่อน มันเป็นความเชื่อ เพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปเฉยๆ หรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นจะต้องพาเดินขึ้นที่สูงไปขนาดนั้น มีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวมองว่าเขามีเจตนา แต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาหรือไม่ แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆ ทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท ลุงพลนับถือพญานาค จุดที่น้องชมพู่ตายเป็นที่ปากถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในที่นั้น ต้องพาเด็กเดินขึ้นไป เพื่อไปบูชายัญบนนั้น โดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันกับเรื่องนี้ว่า เชื่อเพราะที่ตามมา ลุงพลก็เล่นของเป็นสายมู ส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการเอาร่างไปทิ้งบนเขา จงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่า แล้วดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ